สีขาวครับ ขึ้นม้าเทียมเม็ดซ้าย สีแดงม้าเทียมมาตรฐาน สีขาวทิ่มเบี้ยกลางกระดาน สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงทิ่มเบี้ยสวนขึ้นมา สีขาวใช้โคนขึ้นไปผูก สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มไล่ สีแดงถอย สีขาวกินทำลายหน้าเบี้ย สีแดงใช้โคน สีขาวทิ่มไล่ สีแดงถอย จากนั้นสีแดงเป็นฝ่ายกินทำลายเบี้ยขาว สีขาวกินคืน สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวถามแลกโคน สีแดงกิน จากนั้นสีแดงยึดครอง สีขาวถามต่อ สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเดินม้าจับเบี้ย สีแดงกลับไปผูกเบี้ย สีขาวครับ เดินม้ามารุก สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงถอยเม็ดลงไปไล่ สีขาวหงายรุก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้ากิน สีขาวครับ เดินม้ากลับเข้ากลางกระดาน สีแดงกินกำจัดเรือ สีขาวเดินเบี้ยหงายมาผูกไว้กับเบี้ยครับ สีแดงขยับขุน สีขาวเสริมโคนเข้าไป สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยคว่ำ สีแดงขยับเรือ สีขาวใช้เรือกดม้า สีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินขุนขึ้นมา สีขาวใช้ม้ากินเม็ด สีแดงกิน สีขาวใช้เรือ จากนั้นสีแดงเดินขุน สีขาวใช้เรือจับม้า สีขาวหงายรุก สีขาวไล่เรือ สีขาวหงายเพิ่ม สีแดงใช้เรือลุก สีขาวปิด สีแดงครับ ตัดสินใจใช้ม้าแลกเบี้ย สีแดงใช้เรือลุก สีขาวถอย สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงครับ กินหงายลุก สีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้เรือกด สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงยืดเรือ สีขาวกินเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวจึงลุกครับ สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวกินเรือ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 สีขาวปิดเกม ลุก โจร